ป้ามาสวัสดีครับ กำลังเดินทางไป หาไอ้แก๊งบุรีรัมย์วันนี้มีนัดกินเนื้อกันร้านอาโนครับมีพี่อาร์ตแล้วก็กรีนเอสคูลิเซียไปด้วยทำไมต้องเรียกชื่อกรีนเต็มด้วยวะเดี๋ยวขับรถไปก่อนครับตอนนี้ฝนตกหนักมากเดี๋ยวก็ไปเจอที่ร้านนะครับอาโนศรีนครินทร์นะถ้าผมจำไม่ผิด อยู่ๆก็ตก เจอนะครับตุกริงก็ใช้เวลาครับ ทั้งหมดประมาณ35นาทีนะครับน่าถึงประมาณบ่าย 3พอดี นะครับก็พอดี ไอ้ปื้มมันป้ายยามันบอกว่าเนื้อร้านเนี้ยเด็ด นะครับก็เลยมาลองกินดูจริงๆแล้วผมเป็นคนชอบกินเนื้ออยู่แล้วนะ ปกติดูดอย่างเดียวก็เลยอยากลองกินบ้างเปลี่ยน feel เราเล่นนะครับก็เลยอยากรู้ว่ามันจะเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวไปลองถึงที่เลย นะฮะโอเคขับรถก่อน
If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know.
ทุกครั้งที่วิ่งเส้นพระราม2เนี่ยผมก็จะนึกถึงเหตุการณ์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมในตอนเมื่อประมาณ10ปีได้ละมั้ง แต่ก่อนตอนนู้นเลยครับที่น้ำมันท่วมกรุงเทพอ่ะ <coughs> แล้วคือแถวบ้านผมมันท่วมหมดเลยและทีเนี้ย ท่วมชนิดที่ว่าแบบว่ามิดเอวเลยนะคือรถยนต์วิ่งไม่ได้ครับ และทีเนี้ยก็คือผมมาจะนั่งรถทหารมากับที่บ้านเนี่ยเพื่อมาเส้นเนี้ยเส้นพระราม2นะครับซึ่งเส้นเนี้ยมันไม่ท่วมนะครับแล้วก็จะมีพวกเต็นท์ทหารที่เขาคอยดูแล ประชาชนแล้วผมรู้สึกว่าตอนนั้นนะคนไทยแม่งโคตรรักกันเลยคือปกติแล้วอ่ะคน สังคมเราทั่วไปอะครับก็คือต่างคนต่างใช้ชีวิตถูกต้องไหมอาจจะมีแบบว่ายิ้มแย้มให้กันบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ผมรู้สึกว่าช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงที่แบบว่าไอ้เชี่ยหันไปทางไหนมันก็มีแต่น้ำใจอ่ะ ตอนนั้นก็ตอนยังเด็กอยู่อ่ะแล้วแบบว่าเขาก็จะมีแบบว่าร้านข้าวฟรีโรตีฟรีน้ำฟรีถือว่าทุกอย่างมันโอเคเลยในตอนนั้นนะครับ แต่ก็ ผ่านพ้นกันมาแล้ว ก็แชร์ประสบการณ์เฉยๆว่าเวลาขับรถผ่านเส้นนี้ที่ไรเนี่ยแม่งจะนึกถึงเหตุการณ์นั้นตลอด ไอ้เชี่ยยังจำได้ว่ารถทหารแม่งแบบว่า มันดูใหญ่โคตรอ่ะก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะฮะแต่ตอนนั้นท่วมหนักมาก
Yeah, your silence speaks so loud. Your silence speaks so loud. And I hear you calling out, yeah.
โอเคครับถึงแล้วครับก็ขออภัยด้วยเรื่องเสียงนะฮะเพราะว่ามันต้องใส่แมสไว้พอดีช่วงนี้มันโควิดระบาด ถ้าคุณคิดว่าการที่แบบว่ามาถึงร้านปุ๊บแล้วแบบเฮ้ยไงเพื่อนสั่งข้าวยังอะไรนะคุณคิดผิดครับเพราะว่าไอ้ตัด นัดกูบ่าย 2พวกบุรีรัมย์เจ็ดแม่ตอนนี้บ่าย 3:15ผมมาคิดว่าผมมาสายเว้ยที่ไหนได้แม่งบอกว่าเพิ่งออกกันตอนบ่าย 3แม่งมาถึง4 โมงกูต้องมานั่งรอหน้าร้านเป็นเสี่ยวเนี่ยไอ้เจ้ย คือผมว่าเป็นคนไม่ ผมเป็นคน late ผมไม่ค่อยตรงเวลาหรอกแต่ว่า มันก็จะมีพวก late กว่าอย่าเรียกว่า late เลย เย็ดเป็ดเอ้ยโอเคครับเดี๋ยวไปรอพวกมันแล้วกันเดี๋ยวผมก็ไปนั่งรอเป็นเสี่ยวแถวหน้าร้านนะฮะ โฉมหน้า มึงไม่ต้องมาเต้น กูรอเป็นเสี่ยวเลย กูรอเป็นเสี่ยวเลย วอกเยลลูเอ็ดดี้ได้ออก vlog ผม
ใช่เหรอพี่เอาดี
เฮ้ยใครอะ
ผมติดตาม vlog พี่นะ
ใช่เหรอ
ก็กี่บาท
ไม่แพงไม่แพง
กี่บาทกี่บาท
ไม่บอก กูไม่บอกไอเด็กโกหกหยุดหยุดไอสัตว์ไม่ต้องเต้น เฮ้ย
คุณมาได้ยังไงเนี่ยคุณโฟก
เอาใหม่ไปเอาดิครับพี่
ให้ชวนพี่ก่อนถาม
เฮ้ยอันนี้ไลฟ์หรือ vlog เนี่ย
ไลฟ์ครับ
ไลฟ์เฮ้ยนี่ได้เปรียบผมไหมเนี่ย ผมเสียเปรียบเนี่ย ไอ้ผมทำงานที่นี่พาร์ทไทม์ครับพี่อุ้ยเรียบร้อย
I don't
เอ้ยวันนี้คนมือถือตก2คนแล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันในร้านต่อ
ซอสต้องสั่งแยกใช่ไหม
เฮ้ยบัง
เอาแจ่วอันหนึ่ง
คุณเอาซอสเผื่อผมกินผมไม่เคยสั่งซอสเลยอ่ะ
เฮ้ยคุณแม็กโอ้ยคุณแม็กมาแล้วเยลลูหัวแดง
กินแต่เกลืออย่างเดียว
หัวไม่แดงไม่มีแรงเดิน ก็เดี๋ยวบุรีรัมย์จะมีบินไปแข่ง global วันที่ 7 นี้นะฮะต้องไปกักตัว 14 วันนะครับไปร่วมกับ 3A แล้วก็เดทเทรด วันนี้ขาดเจ้าแมนแล้วก็สรุปพี่กรีนก็ไม่ได้มานะครับเจ้าแมนก็ไม่ตื่นนะครับก็มีเท่านี้ อันนี้เป็นอาหารสัญชาติอะไรครับคอนเซ่
ตุรกีครับ
ใช่หรอ มีชื่อว่าอะไร
อะไรนะ
มีชื่อว่าอะไร
โอโบโลกาเซกาโด
เหลือ5 นาทีถามใหม่ถ้าไม่เหมือนเดิมนะ
กินได้กินแล้วนะ กินแล้วนะ
ใช่ครับเป็นไงรสชาติ ก็คือมันเป็นหอยลายราดบนขนมปังใช่ไหม สีหน้าแบบแห่งความฟิน
ร้อนชิบหาย
ร้อนเหรอร้อนเหรอแล้วมันเป่ากันละ
อร่อยอร่อยอร่อย
นม
มีความเค็มเค็มของหอยลาย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวต้องไปคัดตัวนี้โอ้ยไม่ยืนอยู่นิ้วกลางด้วยเหรอ เห็นไหม อันนั้นแน่
โอเคปะ
เออไม่กูเบอร์แม่งออกไปเลย เบอร์ทับไปเลย
ก็จะรอดูว่าพี่ทำผมเปล่า
คัดตอนแบบไอ้เหี้ยนี่เป็นน้องที่ดี บอลด้วยบอลด้วย
ใครอ่ะ
เอาเลยอันนี้กดอะไรอ่ะ อันนี้อาหารจาก
ตุรกี
ชื่อเมนู
แฟรงค์เบิร์ก
โอ้ใช้มือเลยเหรอซ่อมก็มีแต่โควิดไปเลย
กินแบบชาวอิตาลี ไงครับ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับนี่เขาบอกมันจะหวานหวานไหมนะมันเค็มๆวะเนี่ย
นะหอย
อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่อร่อยอร่อย
เนยกระเทียมไง
อันนี้เป็นริบอาย45 วันครับ
พี่โป๊เหมือนพี่ลอง120 วัน
อะไรนะ
อันนี้120 วัน
หัวหน้าอันนี้120 วันเหรอ
ใช่อ่ะลองดู 120 วันคือพี่แบบจะรู้สึกว่าเนื้อที่ไม่เคยเจอมาก่อน
ใช่เหรอ 120 วันจริงนะร้อนไหมเนี่ย
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ชิ้นเมื่อกี้บอกไม่ร้อนไม่ร้อน
<laughs>
นุ่มกรึบนุ่มกรึบครับผม ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วครับฝั่งนู้นเลย อันนี้ได้แล้ว
เฮ้ย ออกฝั่งนี้
อร่อยมาก ริบอาย45 วัน
ถูกใจอย่างที่คิดไหม
คาดหวังมาเยอะก็
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังเหรอไม่ผิดโอเค
โคตรดี
ริบอายที่ไม่ร้อนกระดูกนั่นแหละครับ
เพราะว่ามันนุ่มมากเลยนะ
อันนี้มึงกินอะไรนะ
ริบอาย45พี่
ริบอาย45
เป็นไง อันนี้75อันนี้75ฮะ ของผม45ผมก็เท่านี้ไม่ไหวแล้วเลี่ยน
กินอะไรมั้ง
เลี่ยนมาก มัน โอ้ยนี่ของจริงนะ น้ำหนักเพิ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่กลับจากเกาหลีก็ได้ เพิ่มกว่านี้ป่ะ
ขอสัก15 โล
โอเคครับก็ประมาณนี้นั่น อิ่มแมะ10 เต็ม 10เลยเฮ้ย10 เต็ม 10ดูเวอร์ไปวะเอาเป็น9 เต็ม 10แล้วกันมันอร่อยนะผมว่า เนื้อมันนุ่มมากเลยแต่ว่า กินเยอะไม่ได้ครับ อาจจะต้องเป็นคนที่แบบว่าชอบจริง ก็นี่จะเป็นในส่วนของเมนูนะครับก็มันจริงๆแล้วมันจะไม่ได้มีแค่เนื้ออย่างเดียวนะมันก็จะมีพวกเบอร์เกอร์ นี่ครับก็มีแบบเครื่องอาหารเขาเรียกอะไร จะได้จะพูดเครื่องเคียงไม่ใช่เครื่องเคียงได้วะ ก็มีแบบว่าข้าว เบอร์เกอร์นะครับ ปีกไก่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเหมือนแบบว่าเจ้าจะชูโรงไปหนักไปทางเนื้อหน่อยเนื้อก็จะไปเลือกหน้าตู้ตรงนู้น ประมาณนั้นอย่างที่ผมให้ดูไว้ นี่เป็นเมนูเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็มาลองชิมลองทานกันได้ครับ ชื่อร้านนี่เลยอาโน นะฮะ ก็เห็นว่ามีหลายสาขานะครับแต่สาขาที่มาก็อยู่ศรีนครินทร์นะครับ แล้วก็ ตรงข้ามเป็นฟิตเนสด้วยเมื่อกี้ก็แวะไปทักทายพี่บานมาแต่ไม่ได้เอากล้องไปแกวิ่งอยู่ นะครับหุ่นอย่างนี้ หุ่นอย่างนี้ <laughs> อย่างบึก โอเคครับผม
อยู่นี่
เอ้ย ไปแล้วไม่ก็เนี่ยก็เรารอ standby กลับกันอยู่แล้วไม่เหรอ
ใช่
เออเจอกัน ม่อน thank you มาก
เจอกัน
ไอมอนบอกว่าถ้ากูไม่มาไม่มา
ใช่เหรอ
เออ
มากันยังอ่ะ
มอนเพื่อนรัก
มานี่ดิ
เจอกันแม็ก
เจอกันพี่โฟสวัสดีครับ
เจอกันเจอกันพูดเจอกัน
เจอกัน โฟก
พี่โฟกพี่โฟก
เอาพี่โฟกไปดิ
เจอกันนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เกียว
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันเกาหลี ไปจริงกูกลับจริง กูไม่ได้ถ่ายแกล้ง อ๋อเมื่อกี้ อยู่ตรงนู้นพี่มึงคิดว่ากูถือกล้องถ่ายแกล้งเหรอ ไปแล้วพี่อาร์ตสวัสดีพี่เจอกัน บ๊ายบายครับ
พี่โฟกเนี่ยตอนอยู่บ้านน่ะเขาไม่ถูกกับพี่
อะไรนะ
เขาว่าเขาไม่ถูกกับพี่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าจะชวนมาทำไมผมไม่ถูกกับมันอยู่ เอาเรื่องจริง
แหมมึงก็พูดเล่น กูว่าจริงก็แหละหัวเราะอย่างเงี้ยจริงก็แหละจ้าจ้าพี่ครับพี่สวัสดีครับ โอเคก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านก็ขอบคุณมากนะครับคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับก็พอดี มีจังหวะแวะมากิน กับน้องๆเพื่อนๆอะไรก็เลย เหมือนแบบว่าถ่ายไปด้วยแล้วกันนะฮะก็ สำหรับใครที่สนใจก็มาลองชิมกันได้ อาโนมีหลายสาขานะแต่ว่าตอนนี้มันศรีนครินทร์มันนัดใกล้กันสุดนะครับก็เดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วเจอกันใน stream นะครับผมฝากไว้ด้วย EP 3นะครับผิดพลาดประการใดผมขออภัยที่นี่ด้วยนะครับยังไงเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ